ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะเป็นตัวทาทาดีเซลเครื่อง สองจุดสอง common rail นะตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือเกี่ยวกับระบบ พัดลมไม่ทำงานความร้อนขึ้นนะ อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาติดเครื่องดูกัน เครื่องมีเสียงรั่วที่หัวฉีดนะมาเปิดดูไว้ โอ้ ดูนะ เละ ไม่รู้ว่าเกลียวหัวฉีดเสียเปล่าวะถ้าเกิดเสียต้องเปิดฝาสูบนะแล้วก็ไปฝังทองเหลืองใหม่ อ่าฝังทองเหลืองใหม่นะดูอันนี้จะเป็นตัวแวคคัมสองตัวเนี่ยแวคคัมก็ ไม่ได้ หักหมดแล้วนะเนี่ย เหล็กเหล็กขาดหมดแล้ว ท่ออากาศ ไล่ระบบท่อน้ำมันไหลกลับใหม่นะครับเนี่ย เครื่องเดินสั่นๆ ลองเบิ้ลเนี่ย เบิ้ล ทุกวัน เอ้ ควันออกท่อ ดำแปลกๆอ่าก็อาการประมาณนี้ก่อนนะเรื่องพัดลมเดี๋ยวจะดูอีกทีว่าทำงานไหม เบื้องต้นนะมาตรวจเช็คดูนะว่า พัดลมทำตาม step เดิมไหมนะ ดูที่หัวฉีดก่อน อ่าหัวฉีดทำงานนะให้เช็คดูคร่าวๆระบบพัดลมนะ อ่าแฟนหนึ่งนะ อ่าทดสอบ เงียบกริบนะไม่ทำงาน อ่าต่อไปนะต่อไปแฟนสอง อืม ไม่ทำงานนะ ระบบไฟนี่ตัดต่อไว้นะก็คือสายเดิมอยู่นี่ แล้วก็ ค่อม ต่อตรงไว้นะเนี่ย สายไฟ พัดลมความร้อนเลยขึ้นนะเนี่ย
ฟิวอะไรละลาย
ฟิวเฟิลขาดหมด
หมดเลย
ใช้ไม่ได้ต้องไล่ระบบเดิมนะไม่รู้ว่า ถ้ามันช็อตเข้ากล่องกล่องมีปัญหาต้องโดนกล่องอีกใบนะแล้วก็ไอ้เรื่องฝาสูบอีกนะ ว่า เสียหรือเปล่า ทำความสะอาดแล้วต้องฝังทองเหลืองไหมนะ อ๋อมันอะไรกลับ ดูอีกที ไล่ระบบสายไฟคืนเดิมก่อนนะต่อคืนเดิม อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของพัดลมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะหลังจากต่อระบบเข้าระบบเดิมนะอ้าว อ่า step หนึ่งนะทำงานปกตินะครับ อ่าต่อไป step สอง โอเคพัดลมทำงานสอง step ปกตินะอ่า พัดลมกลับมาใช้ได้ปกติแล้วเดี๋ยวจะมาแก้เรื่องหัวฉีดนะ หัวฉีด อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรไว้นะเดี๋ยว แข็งโป๊กเลย
โป๊ะไม่ออกไม่ขยับเลยนะ
เนี่ย ติดกาวแข็งโป๊กเลยนะมา
ไม่ขยับเลย
งานเข้าเลยมันเขาเอาอะไรพอกไว้ไม่รู้นะแล้วก็ปลั๊กหัวฉีดนะเรียบร้อยนะไม่ต้องสืบไปเรียบร้อยอาจจะเป็นถึงต้นหัวฉีดเลยนะ
แข็งโป๊กเลย
หัวฉีดน่าจะเสียด้วยเข้าออกมานะเพราะปลั๊กแตกคายแล้ว ถอดออกมาเรียบร้อยนะก็คือ ดูแหวนรองหัวฉีดออกมานี่กินบาไปนี่ อ่าในเบ้าน่าจะ ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวจะลองใส่ดูก่อนนะนี่หัวฉีดถอดออกมาล้างเรียบร้อยนะ อ่า แล้วก็ปลั๊กตัวหนึ่งตัวนะปลั๊กหัวฉีด หลังจากแก้ไขนะมาเดี๋ยวมาติดเครื่องดูนะ อ่าเครื่องติด อ่า อันนี้ปลั๊กเปลี่ยนแล้วนะ เดินนิ่งอยู่ อันนี้เดี๋ยวเรามา test ดูก่อนนะว่าการทำงานของพัดลมนะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดูก่อนนะ แต่หลักๆอ่ะน้ำมันมันไหลมันไหลกลับแรงอยู่นะเนี่ยเหมือนกับมันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำมันด้วยนะอาจจะต้องเปลี่ยนกรองลูกหน้าลูกหลังนะ อ่าแล้วก็เปลี่ยนท่อน้ำมันไหลกลับ อ่าแล้วลองดับเครื่องนะ อ่า พอดับเครื่องปุ๊บ น้ำมันพุ่งออกมาเลยนะเนี่ย เส้นนี้ เส้นไหลกลับ มีอากาศดันออกมานี่นะ น้ำมันพุ่งออกมา ไหลกลับนะเนี่ย ความจริงมันจะต้องไม่มีน้ำมันย้อนออกมานะ อันนี้ก็ท่อน้ำมันไหลกลับนะอันนี้ก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนท่อน้ำมันไหลกลับหนึ่งชุดนะแล้วก็กรองดักน้ำนะหน้าและหลังนะ กรองดักน้ำเก่าอยู่ไหน อ่าหน้าหนึ่งตัวแล้วก็หลังหนึ่งตัวนะก็กำลังไล่เปลี่ยน นี่ก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะหายไหมนะการน้ำมันดันที่หัวฉีด ท่อท่อไหลกลับ ยางแยกนะดูนะ
ไม่อุดไว้นะ
อ่า เสียนะใช้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนลูกยางแยกตัวใหม่
ของใหม่ถ้าบีบอะมันต้องอุดมันต้องนั่นกว่า
ดู
อืม ไม่มาไม่มาเออเนี่ย
ไม่ได้ อันนี้ก็คือ มันไม่ค่อยดูดนะตัวเนี้ยนะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลย
มันไม่ดูด
มาทดสอบให้ดูนะดูไม่ดูดนะเนี่ยน้ำมัน
อันนี้ไม่ค่อยดี
อ่า
อันนี้ดูดกว่า อ่ะ
อ่า
เนี่ยอันนี้ประมาณนี้
ฮะปกติดูดมันต้องออกนะดูอันนี้ดูนี้
พวกเนี้ย
ที่ออกมาจากรถนะดู
อ่ะ
เรียบร้อยเสีย อ่าทดสอบดูนะติดเครื่องรันไว้นะอุณหภูมิได้ที่แล้วพัดลมทำงานรอบต่ำนะเนี่ย อ่าอันนี้พัดลมหมุนอยู่นะ อ่าพัดลมหมุนอยู่ รอบต่ำ ความร้อนก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง อ่าประมาณครึ่งหนึ่งนะ ความร้อนอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งพัดลมจะทำงานอยู่ประมาณสามสิบวินาทีนะแล้วก็จะดับนะดู อันนี้ก็ยังทำงานอยู่รอบต่ำอยู่ที่อันที่ระบายความร้อนได้เร็วไหมนะถ้าระบายความร้อนได้ดีก็อยู่ประมาณ สามสิบวิถึงหนึ่งนาทีนะ ก็อยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดเกินจากนี้ก็ อ่าระบบน้ำก็น่าจะมีปัญหาอ่า ดูนะว่าจะดับไหมนะ อ่าเรียบร้อยนะหยุดแล้วแสดงว่าตอนนี้ก็คือพัดลมทำงานตาม step ปกติแล้วนะอ่า เดี๋ยวค่อยไปลองวิ่ง test กันดูอีกทีหนึ่งนะ เรามาทดสอบวิ่ง test นะนะว่า ก็เราแก้ไขเรื่องหัวฉีดกับพัดลม แล้วรถวิ่งเป็นยังไงนะเรื่องเสียงเคกเครื่องสั่นไม่มีแล้วนะรถอัตราการเร่งก็โอเควิ่งดี มีควันออกดำๆท้ายๆบ้าง ต้องลองวิ่งไล่ดูเพราะว่ารถอาการนี้มันเกิดนานแล้วนะก็เลยทำให้มีอาการแบบนี้แต่ ที่อัดอัดซัดซัดมาควันมันก็เริ่มบางลงแล้วนะเหมือนมันคาอยู่ในระบบนะ แล้วก็มีแอร์ไม่เย็นนะครับดูเนี่ยเปิดแอร์ดูตัว A ตรง เอ ซี ไม่ทำงานนะดู ลมออกแบบเบาๆน่าจะตันนะเดี๋ยวต้องล้างระบบตู้แอร์ใหม่อ่าแล้วก็ลูกค้าสั่งเก็บงานเพิ่มนะมีหลายจุดอยู่ ก็เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันอีกทีนะแต่ละจุด วิ่งมาสักพักนะก็จะมีอาการ ไฟ check engine เด้งนะ นะประมาณนี้ อ่าแล้วรถก็จะวิ่งได้ประมาณ มันจะรอบมันจะตัดไปเหลือแค่สี่พันรอบนะ อ่า มาตรวจเช็คด้วยด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะก็คือหลักๆมันเครื่องเกี่ยวกับระบบอากาศนะอากาศ อากาศก็คือ น่าจะ เดี๋ยวลองไล่เช็คดูนะว่ามีตัวไหนมีปัญหาหลักๆเลยเมื่อกี้นี้ไอ้ตัวนี้มันหลุดนะเพราะว่าขา ขาไม่มีตัวอะไรยึดนะเนี่ย แก้ไขก่อน กรนะตัวนี้เสียนะหักไปนะอันนี้เปลี่ยนกรใหม่ละ อ่าดู โอเคนะ มาไล่ระบบไฟชุดสวิตช์หน้า เอ ซี ฟิวขาดนะฮะ ห้าแอมป์อ่า ฟิวขาด ก็ จากตอนแรกนะไม่ทำงานนะก็คือสวิตช์ไฟไม่ติด ดู อ่ามาดูนะ อ่าไฟส้มขึ้นแล้ว อ่าไฟสีฟ้าขึ้นแล้ว หน้าคัดคอมทำงาน โอเคนะระบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างระบบตู้แอร์ กัน เบื้องต้นนะก็คือจะมาไล่เปลี่ยนกระป๋องฉีดน้ำฝนต่อ อ่ะกระป๋องอันนี้แปลงมา อ่า เปลี่ยนกระป๋องน้ำฉีดน้ำกระจกใหม่ อันนี้ก็ ล้างระบบแอร์เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยเปลี่ยนกรองแอร์ใส่กรองแอร์ด้วยนะหนึ่งชุดอ่าอันนั้นนะก็ตอนนี้แอร์เย็นปกติเรียบร้อยเดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดูนะว่าอาการไฟโชว์ มีอีกไหมนะ แล้วก็รถวิ่งเป็นยังไงนะ อ่า อ่าอัตราการเร่งดีเลยนะ รถไฟไม่มีโชว์ อืม วิ่งได้ปกติแล้วนะอ่า โอเค สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเคสนี้อ่าเบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คืออ่า ดูเรื่องระบบความร้อนนะวิ่งแล้วความร้อนขึ้นเครื่องฮีทนะอ่าจากที่ตรวจเช็คนะก็คืออ่าทางลูกค้าได้ต่อสายไฟ คอมตรงไว้นะจากพัดลมอ่าไม่ได้ต่อตามระบบนี้เราได้ทำการตัดต่อคือระบบเดิมสรุปว่าพัดลมก็ทำงานตาม step นะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็มาเจอเรื่องหัวฉีดนะหัวฉีดรั่วสูบที่สองเราก็ได้ทำการอ่า แก้ไขเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดแล้วก็ดูดหัวฉีดออกมาทำความสะอาดแล้วก็ล้างใหม่นะสูบสองหนึ่งต้นนะท่อน้ำมันไหลกลับเปลี่ยนทั้งชุดนะแล้วก็ระบบน้ำมันไล่ก็คือกรองลูกหน้าลูกหลังเปลี่ยนใหม่อ่าพวกขายึด อี จี อี จี อาร์ นะฮะแล้วก็ระบบแอร์ แอร์ไม่เย็น ล้างตู้แอร์ อ่าตาม step นะแล้วก็ฟิวส์ขาดระบบไฟช็อต แก้ไขให้เรียบร้อยอ่าอันนี้ก็จบสวยๆไปเลยนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ